โอ้มาแล้ว นางฟ้าไซโบ
ไม่ได้
ร้อยครับ ครับสวัสดีเพื่อนๆฮะวันนี้ก็มาพบกับนะครับไปเที่ยวกัน EP แรกนะครับก็ไม่ค่อยได้ทำ EP เนี้ยแนวเนี้ยมานานมากแล้วนะครับวันนี้ก็อยากทำคลิปแนวนี้ขึ้นมานะครับก็เป็น EP ที่1เลยนะอันเนี้ยวันนี้เราก็มาอยู่ที่นะครับ เขื่อนห้วยไม่เต็งครับจังหวัดราชบุรีครับตรงนี้ก็จะเป็นเขาเรียกอะไรนะ ท้ายเขื่อนเนาะวันนี้เราจะเดินทางไปที่มันจะมีไร่ เขาเรียกอะไรอ่ะเป็นสถานที่กางเต็นท์เนาะชื่อว่าไร่หลานตานะครับก็อยู่ที่จังหวัดราชบุรีนี่แหละนะครับก็ห่างจากกรุงเทพก็ไม่มากครับประมาณ100กิโลนิดๆนะครับก็เพื่อนเพื่อนท่านใดนะครับ สนใจจะมากางเต็นท์ตกปลานะครับวันนี้เราก็ขนสัมภาระมานะครับเต็มคันรถเลยก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปที่ไร่กันนะครับแล้วก็เรามาดูบรรยากาศกันว่ามันจะฟินจะชิลขนาดไหนไปเพื่อนๆไป ครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงแล้วครับที่นี่ก็เป็นนะครับทางนู้นเลยฮะ เป็นไร่เนาะชื่อว่าไร่หลานตาตรงนู้นก็จะเป็นสถานที่กางเต็นท์นะครับ ก็จะมีใต้ร่มไม้นะฮะก็ถ้าท่านใดจะมากางเต็นท์นะครับก็จับจองพื้นที่ได้เลยครับก็จะมีพวกปลั๊กไฟพวก แสงไฟไว้คอยให้บริการนะครับส่วนตรงนู้นน่ะก็จะเป็นร้านค้านะส่วนด้านหลังนี่ครับ ก็จะเป็นวิวของเขื่อนไม้เต็งครับตรงนี้ที่เราอยู่นะเพื่อนๆนะ ตรงนี้ที่เราอยู่มันจะเป็นเขาเรียกอะไรท้ายเขื่อนใช่ไหมนะครับท้ายเขื่อนฝั่งนู้นอ่ะจะเป็นวัดห้วยไม้เต็งนู่นอ่ะอีกฝั่งของเขื่อนนะครับก็ตรงนู้นก็จะมีที่ว่าเขาชอบมานั่งอะไรนะที่คนชอบไปกันเยอะๆครับ เป็นที่นั่งเล่นของเขื่อนไม้เต็งเนาะมันจะเป็นที่โล่งๆนะฝั่งนู้นแต่ตรงเนี้ยท้ายเขื่อนจะเงียบสงบแล้วก็เหมาะสำหรับแคมปิ้งตกปลานะครับก็นี่ก็หน้าท่าของไร่เขาเนาะนะครับส่วนนี้เราก็ ทีนี้เราจะปักหลักนะครับตกปลาก่อนน่าจะค่ำๆนู่นแหละนะครับค่อยไปกางเต็นท์ข้างล่างนะครับเพราะว่า กางข้างล่างดีกว่าว่ากางเนี้ยเช้ามาจะร้อนร้อนแน่ๆแหละนะครับ พื้นที่ก็เยอะอยู่นะครับก็เลือกเอาเลยครับมีต้นจามจุรีนะครับร่มเย็นนะครับ ตรงท่าตกปลาเขาจะมีไม้หินอ่อนนะครับให้บริการนะครับ โอเคนั้นเดี๋ยวนะครับขอตัวไปจัดอุปกรณ์ก่อนครับเดี๋ยว มาตกปลากันเพื่อน เรียบร้อยเพื่อนๆเราก็ลงเบ็ดไปแล้ววันนี้ก็มา1 2 3 4 5 6 คันนะครับโอ้คนมาทั้งบ้านเลยวันนี้ก็ได้ปลาเต็มที่เลยนะเพราะว่ารอบที่แล้วมานี่ไม่ได้เลยนะครับ <laughs> ครึ่งวันนะฮะก็เป็นไงฮะวิวทิวทัศน์ของเขื่อนนะครับ ผมชอบอย่างหนึ่งฮะเวลามาเขื่อนหรือว่าที่นี่ไหนเนี่ยนะครับ เวลา มันจะมีเหมือนอะไรนะต่อไม้ตายอะนะครับ แล้วมันก็จะมีนกมาเกาะนู้นไม่รู้เพื่อนๆเห็นปะ เห็นปะมันจะเป็นแบบ ภาพที่แบบ มันผมชอบอะเนาะไม่รู้เพื่อนๆชอบเหมือนกันหรือเปล่านะครับก็ วันนี้ก็ไม่รู้จะได้ปลาอะไรนะเดี๋ยวเพื่อนๆก็รอชมนะครับก็ที่นี่นะครับส่วนใหญ่ก็ปลาที่มีเนาะที่ดังๆก็จะเป็นปลายี่สกไทยนะครับก็หายากอยู่นะครับส่วนใหญ่ก็จะมีแต่ยี่สกเทศเนาะยี่สกไทยก็ไอตัวมันลายๆผมก็ไม่ค่อยเป็นเซียนแล้วแหละก็เพิ่งจะเริ่มตกเหมือนกันนะครับ แล้วก็ที่ดังๆเลยครับที่เขาต้องการคือปลานิลนะครับ ฉายาของเขาคือนางฟ้านะครับตอนแรกผมก็ไม่รู้นะครับวันนั้นไปแก่งกระจานนะครับถามคนพื้นที่ว่าทำไมถึงเรียกปลานิลว่านางฟ้าอ๋อเขาบอกว่าถ้าเขื่อนเนี่ยนะครับที่ ไม่ได้มีแบบรีสอร์ทมาตั้งไม่ได้มีแพเนี่ยนะครับมีแต่ธรรมชาติเนี่ยปลานิลเนี่ยเนื้อมันจะอร่อยนะครับแล้วก็ตัวจะใหญ่แล้วก็จะอ้วนอุดมสมบูรณ์นะครับนั่นคือที่มาของคำว่านางฟ้าอะไรทำนองนี้นะครับส่วนปลาทั่วไปก็จะมีครับตะเพียนตะกับนะครับส่วนปลาล่าเหยื่อก็พวกชะโดปลาช่อนอย่างที่เรารู้ๆกันอยู่นะครับกระสูบอะไรประมาณนี้นะฮะผมก็ ดูคร่าวๆเนาะนะครับ ก็ อันนี้ก็ลงก็จะชั่วโมงแล้วเมื่อกี้เพิ่งกินข้าวเสร็จนะครับเพื่อนๆนะ เดี๋ยวนะครับเรามารอชมดีกว่าว่าจะได้ปลาหรือไม่ได้ปลาเดี๋ยวถ้าได้ปลาเนี่ยผมครับก็เดี๋ยวจะถ่ายลงให้ดูนะครับ โอ้ ตอนนี้ก็จะบ่ายโมงแล้วเพื่อนๆเงียบกริบ เมื่อกี้ก็มีตอดไปบ้างเนาะ ก็วิทย์ไม่ทันนะครับเดี๋ยวก็เปลี่ยนเหยื่อสักรอบดีกว่า มาแล้วครับตัวแรก น่าจะมีนะ ไปตั้งอยู่ที่ลูก
มายัง
โอ้แน่นอนแน่นอนโอ้มาแล้ว นางฟ้าไซโบ ว้า อ่ะ มาครับ โอ้ยหลังจากที่เราเฝ้ารอมานานมาก ตรงนี้ต้องมี2 โลอ่ะ โอ้ยนางฟ้าครับสัญญานาง กินไม่ลากด้วยอ่ะ มา โอ้ทุกคน ตอนนี้ก็ บรรยากาศก็มืดแล้วเนาะก็ตกไปทั้งวันแล้วก็ได้1แต้มนะครับนู่นเลยเดี๋ยวเราเตรียม จะเป่าเกลือเนาะ ก็วันนี้ก็พักเป็นเต็นท์เนาะ กับตรงนี้นะฮะนี่ หมูกระทะของเรานะครับนี่ก็เด็กๆนะฮะ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ จะอะไรอ่ะพาดูกันว่า เขาเรียกอะไรอ่ะ สิ่งอำนวยความสะดวกอะไรบ้างเนาะวันนี้เผอิญแบบ ไม่ได้ไปไงมัวแต่ตกปลาเนาะนี่เราก็ตกกลางคืนไว้นะครับเพื่อเพื่อนๆท่านใดนะครับที่ว่าสนใจจะมาก็นะครับ มาได้ฮะก็จังหวัดราชบุรีนะครับท้ายเขื่อนห้วยไม้เต็งนะครับเดินทางจากกทมก็100 กิโลนิดๆนะครับ ก็มาตกปลาชิวๆกันได้นะครับ ก็อย่างที่เห็นนะอย่างที่บอกไปก็มีปลานิลปลายี่สกอะไรพวกนี้นะครับก็เดี๋ยวพรุ่งนี้นะฮะเดี๋ยวรอดูว่าจะได้ ไหมนะครับจะได้ตัวอีกไหมหรือจะไม่ได้ <laughs> หรือจะว่าวครับก็พบกันใหม่นะครับพรุ่งนี้นะฮะโอเค บรรยากาศยามเช้าฮะ มันก็ไม่เช้าอะไรหรอก8 โมงแล้ว <laughs> นะฮะ ก็เมื่อคืนเยอะไปหน่อยนี่เมื่อคืนก็นอนเต็นท์นี้นะครับ ก็เช้ามาก็ ลงเบ็ด ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็5 คันนะครับเมื่อคืน ปลากินคันหนึ่งตัวเบลอเลยขาดไปแล้วนะฮะ ก็เดี๋ยวเราจะมากินมื้อเช้ากันวันนี้ครับ ไปเดี๋ยวชมบรรยากาศโดยรอบกันดีกว่าเพื่อนๆ